ไม่ลงเหรอลูกไม่ลงนะ เออไม่ลงแล้วไม่ไม่ไม่มานะตาน้อยไม่ต้องมานะ น้องเพชรหลับแล้วตาเพชรตาน้อยไม่ต้องมานะ
นอนอยู่ดีกันเลย นอนกับลูก นอนไม่แห้ง
อืมตาไก่สิบ่มีไก่ตาไก่สิบ่เหมือนหรอยังมัดซ้อนหัวเกลืออยู่ อืม อืมน้อยน้อยตาน้อยไม่ต้องมานะ อืม อะอะไร ลงไม่ได้ ไปพ่อไปเปิดประตูให้ตาน้อยมาเดี๋ยวนี้เลยไปไปเปิดประตูเลย ให้ตาน้อยมาเดี๋ยวนี้เลยไป นั่น นอนยากตาเหมือนบ่ขึ้นแล้วนี่ยังนอนบ่ได้บ่นอนอีกนี่ เปิดประตูเลยเด้อไอเข้ามาเลย ไป เปิดประตูเลยตา ให้เข้ามาเลยให้ตาน้อยเข้ามาเลย จะนอนหรือไม่นอนนอนไหม นอนนอนลง อืมมักให้ตัวเนี่ย แต่สิเหมือนตาว่าขึ้นว่าแห้งหรอ นอนยายจะได้ไปอาบน้ำ กินข้าวสักหน่อย น้องพูดเก่งขึ้นเยอะ รู้เรื่องทุกอย่างพี่น้อง รู้แม่แม่กระทั่งแบบว่าเขาบอกว่า อัน ไม่เฮ็ดอันนั้นอันนี้เด้อว่าสัน ไอ้ที่มันตรงข้ามเนี่ยเขาจะรู้เขาจะตอบว่าไม่ ไอ้ที่อะไรเขาจะเอาเขาก็บอกว่าเอาให้หน่อย วานพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านโน้นตุนน้ำย้ายนั่นเราก็ว่าอยู่แล้วก็เบิ่งอยู่แล้วติดตามยังหน่อยมื้อนี้อยู่ แล้วว่าแต่หลานเรามันเป็นพ่อซ้ายเนาะแล้วเลยว่าหลานเราว่าให้เว้า เก่งอยู่สัน ท่านให้เว้าเป็นซ้ำเด็กหน่อยสองคนนี่อยู่ แม่แม่ออนไลน์หลับก่อนแล้ว น้องเพชรหลับเลยลูกหลับเลยไม่ต้องไปเดหัวเกเดเบิ้งหยังหนนะ นอนนอนนอนลูกนอนนอนเร็ว นอนเลยค่ะนอนเลยลูก นอนนะนอนตื่นขึ้นยายจะพาไปเที่ยวนะ เที่ยวบิ๊กซี ยายจะพาไปเที่ยวอะไรนะโลตัส ยายจะพาไปหาแม่แอน จะพาไปหาพ่อบอยนะลูกนะ พ่อจ๋า แม่จ๋าอยู่ไหนนะ แม่อีหลาอีแม่แอนกับเสียงหายเสียงนั่นน่ะร้องร้ายก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ตะเกียงไฟฟ้าเปิดมืดมือมันก็ยัง เตารีดมันก็ยัง ช็อตได้คนมันเป็นยังสีห่างว่าเป็น ร้องได้ร้องดีเมืดมือเมืดคืนคืนละจักเพลงเจ้าว่า <laughs> ยายร้องเพลงแล้วนะ ดูพี่พลอยคุณนะ พลอยหลับสบายเลยอ้าปากสวอเลย คุณนะ